วันนี้คนเล็กไม่อยู่ไปเก็บเห็ดกันค่ะ 6 ขวบแล้วแต่งตัวเองจัดการตัวเองได้ทุกอย่างแล้วค่ะ อันนี้ก็คือชุดกันฝนของเด็กที่นี่นะคะ
อะไรว่าเพื่อนจะใส่ไหมหรือน้องอยู่
เขาจะใส่เวลาออกข้างนอกกัน บ้านอยู่สูงอะเนาะ เดินลงบ้านก็เหนื่อยแล้ว แต่เพื่อเห็ดทนได้ค่ะ ขึ้นเขากัน บลูเบอร์รี่ข้างทางนะ เด็กก็เก็บกินตลอดทางเลย
วิดีโอ
แวะถ่ายรูปนิดหนึ่ง
เอ้ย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 อย่าขยับเยอะ
ราสเบอร์รี่มีตลอดทางค่ะนี่ก็เก็บกินตลอดทางเลยกับลูกสองคน บลูเบอร์รี่ด้วยนะ เยอะ
นะ
มากๆ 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 ก็ไก่ล้านตัว
ไกล
บลูเบอร์รี่ป่ามีทุกที่เลยนะ
ไกลกว่าว่านเรา
แค่เดินออกมาจากบ้านก็เจอแล้ว
อืม
เติมพลังเสร็จก็เดินต่อค่ะ เดินขึ้นเขาไปเลย ใจมันรักอะเนาะ ธรรมชาติที่นี่คือ
อือหือ
สวยมากเข้าป่าที่ไรสดชื่นมาก
แล้วก็บอกว่า
เก็บกินแหละ อันนี้ลูกก็ชอบค่ะ มอสนุ่ม นุ่มนิ่มเด้งดึง เห็ดเยอะมากค่ะ มันก็จะมีอันที่เรารู้จัก ไม่รู้จัก
เร็ว
กิน ไม่กิน บางอันเรารู้จัก แต่เราไม่กินก็มีค่ะ หรือบางอันกินได้ แต่เราไม่เก็บไม่กินก็มีค่ะ
ไม่ตัด
อันนี้เห็ดผึ้งหมวกส้มนะ แต่ว่าแก่แล้ว เดี๋ยวมาแกะข้างในให้ดู เนี่ย อันนี้หนอนก็กินไปหมดละ
ดูว่าข้างในเป็นยังไง
อันนี้นุ่มมาก นุ่มเหมือนฟองน้ำเลย
นุ่มไหม
นุ่มนิ่มมาก
ส่วนอันนี้น้องเบบีเห็ดเก็บนะคะ อันนี้แก่ละ อันนี้เห็ดผึ้งหวาน อันเนี้ยเราเก็บ เรากิน เราแช่ฟรีซ เอาไว้กินช่วงหนาวได้นะ เบบีหมวกส้ม อันนี้ก็เก็บค่ะ
แสดง
เห็ดแต่ละป่าก็ไม่เหมือนกันนะ บางป่ามีเห็ดบางชนิด บางชนิดไม่มีก็ขึ้นอยู่กับป่าด้วยค่ะ แต่ที่เจอเยอะๆก็หมวกส้มนี่แหละ เจอเยอะมาก เจอเกือบทุกป่าเลย อันที่อยากได้มากๆไม่ค่อยเจอหรอก
เพีย
เนี่ยเยอะ เยอะมาก
ไม่ออก
เห็ดทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่ขี้เกียจเดินก็เจอเยอะ อันนี้พ่อแม่เห็ดใหญ่มาก เทียบกัน อันนี้ผึ้งหวานชอบมาก อันเนี้ยคิดว่ากินได้ แต่เราไม่กินแต่ว่าเก็บกลับมาศึกษาเพิ่ม ที่บ้านมีหนังสืออันไหนไม่มั่นใจก็เอามาเปิดดู
ทำไมจะกินแม่ก็
ต้นไม้นี้มีพิษเกือบจะ
อันนี้คันตาเรลเรากิน
อยู่นี่คืนนั้น
เราเก็บ อันนี้เราชอบมาก พื้นที่ private ห้ามเข้า นี่ทางไปยอดภูเขาอะนะจะบอกว่าตามเชือกสีอะไรไปอะไรเงี้ย
เราไม่ได้ไปเราจะกลับ
อันนี้คือเดินกลับบ้านแล้ว
พักเนี่ย
เจอก็เก็บ เก็บตามทางไป อันนี้แก่ละ แต่ถ่ายมาให้ดู อันนี้หมวกส้มค่ะ ถ่ายไว้ ไม่เก็บหรอก อันนี้เห็ดพิษนะ
เห็นไหมมีรอยกระรอกมากินเห็นไหม
สีแดง สีน่ารักเชียว ลิงน้อยเจอราสเบอร์รี่อีกแล้วค่ะ ก็เก็บมาตลอดทาง เก็บกิน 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 ให้อิ่มไปเลย ทางกลับบ้าน สดชื่นไม่ไหว